A B C D E F G H I J K M N O P ใช่ปะ A B C D E F ไหนเนี่ย A B C D E F G H I J K L N O P ไม่เอาเดี๋ยวเขาแตก No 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 ไม่ ออนขา ออนจ๋าอย่าดื้อ ออนขา ไม่ ร้องไห้ทำไม อุ้ยดูนกดู นกมาแล้วนุ่นดูนี่เนี่ย ดูนกสิ ออนจะโดนไม้แล้วนะ ออนใกล้จะโดนไม้แล้วนะนะ ไหนโอนตีอยู่ไหนโอนตีไปเก็บ นี่อยู่ข้างหลังเนี่ย ออนตดมาเยอะเหม็นว่ะ นี่โอนตีนี่ไปเก็บนี่ อันเดียวห่อแดงๆนี่เอาไปเก็บนี่ เอาไปเก็บ เก็บไว้ แล้วอย่าดึงออกมานะ เก็บเข้าไป ไม่อันนั้นไม่ เดี๋ยวมันแตก เก็บเอาโอนตีนเก็บให้นะก่อน เออโอนตีนเก็บไปนะไม่เอานาฬิกามานะเดี๋ยวมันแตกนะเดี๋ยวของเจ๊แตกนะ เก็บเก็บไปนะเออยัดเข้าไปลึกๆยัดเข้าไปลึกๆยัดเข้าไปลึกๆไหนมีนกกี่ตัวนะ นอนเห็นนกไหมนะ ไหนเน่านอนเน่านอนอยู่ไหน ไหนเน่านอนอยู่ไหนโอ้โหเนี่ยเราเน่านอนเหรอ โอ้ยน่าสงสารโอ้ยร้องไห้ อ้าว อ้าวอีนี่บ้าไปแล้วเนี่ย อ้าวอ้าว ไหนเน่าไหนเน่านอนเน่าเฮงเฮงเน่าโอ้โหนี่เน่านอนเหรอ โหนมมานอนอยู่ไหนนมอะนมนมมากินด้วย เอานมมาเค้งเค้งด้วย ไหนนมอยู่ไหน ไม่เอามานะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ พูดดีๆนะ ไม่เอานะ ไม่เอานะคะเก็บเอาติงขึ้น ไม่เอานะ พูดดีๆนะ เดี๋ยวพูดไม่ดีร้องไห้นะ ใช่ ออนดื้อนะก็ตีสิ ดื้อไหมแบนแบมือดูสิ ไม่ดึงออกมาเก็บเข้าไปเลย เก็บ เก็บ เก็บไปใส่ที่เดิมไม่งั้นไม่งั้นจะโดนเตะ เอามา เอาไหมนะ เก็บเข้าไป เก็บ เก็บเข้าไปดีๆเดี๋ยวหอแตก งงตัวอะไร
กระเป๋าห้าบาทนะจ๊ะ
งงงงงง ยิ้มหวานหน่อย เอ๊ะใครวะ ไอแอฟ เอ๊ะใครวะ จุใครจุดิจุ จุก่อนเวลาโดนดูทำไม จุก่อนจุจุ one two three ยิ้ม one two three ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานก่อน one two three ยิ้มหวานกันเร็วๆยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานให้กล้องก่อนเจเนาะ คนสวยไหมสวยไหม สวยไหมคะ หนึ่งสองสามยิ้มหวาน เด้ แป๋วแหววดำของน้าเนี่ย แป๋วแหววดำของน้าเนี่ย ยิ้มหวานก่อนดิยิ้มสวย one two three ยิ้มหวาน ยิ้ม มันอร่อยมากเลยเหรอ อร่อยไหม เยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อือหืออร่อย
บีมแหกให้หมดเลยทีเดียว ดูมันทำไง ดูมันทำ
มันอร่อยอร่อยมากเลยตอนเนี้ย เอามากินมั่ง อื เอาเร็วมาให้กินมั่ง อืม ดูสภาพอ่อนดิ ดูสภาพปากหน่อยนะปากให้เขาดูสิปากเป็นไง อืมอืม อร่อยมากเลยเหรอโอ้โห อยากติมไปจิ้มสิ
เจ๊ก็ไปกับตา กินให้หมดสิมีชิ้นเดียว
เจ๊ไปรอ โอ้โห
ตังค์แล้วเก็บตังค์
อือหือ ออน หนู เฮ้ยอย่าเป๋สิ เดี๋ยวหล่นท่อ เฮ้ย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  เฮ้ย จ้าเอ๋ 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 ไม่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  ไปเดินแบลโต๊ะมาแบลโต๊ะมาแบลโต๊ะมา ไม่ไหม ไม่ไหม ไม่ไม่ ขอขอโต๊ะหน่อยนะ ขอโต๊ะนั่งหน่อยนะ เน่เน่เน่ เย่ตีเลย นั่นนั่นนั่น นั่น เล่นน้ำเล่นน้ำ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้น ขึ้นมา ขึ้นมาอย่านั่งนะ ฟาดจริงๆนะ
นายบอกว่า ช้าง
จกปก เฮ้ยลมพัดแรงไปหน่อยวะ เอานอนค่ะ ไม่เอาไม่ไม่ไม่เขาใจเขาปะ ไม่ไม่ไหมไม่ไหม พูดเนี่ยรู้เรื่องไหม เจ็บไหม โดนฟาดนะเจ็บไหม ออน ออน ขอหน่อย ขอได้ป่ะ
ตาตึงเครียด
ขอได้ป่ะ ขอได้ป่ะ ขอหน่อยป้อนนั้นน่ะ เออป้อนนั้นน่ะ
แอบลุกก็ไป ตาคุณจะ
ต้องลุกทั้งแถบ เอาพ่อนะนะทำท่า
อร่อย อร่อย อร่อยไหมเฮ้ยไปกินอะไรเข้าไปอันเนี้ยไปเลย
จะไปไหน
ตามไปแล้ว
ตอนจะไปกับตาลูกเหรอ
นั่งตรง
ไม่น่าให้ตานั่งริมเลย นี่ต้องให้ตานั่งนี่นั่งหน้าสุด
ไหนแม่แม่ไหมแม่แม่ก่อน
ขออนุญาตเติมชาด้านในนะคะ
แม่แม่ก่อนเร็ว
อยู่ข้างในไม่ได้
แม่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 
เฉยไม่ได้
ออน ไปเร็ว มานี่เร็วมายืนทูจ้าอยู่ แล้วเอาน้องมา ทูจ้าทูจ้า ทูจ้า มา กอดไว้สิ ว่า
เกาะอยู่
นี้ มันไม่ยอมหันหากล้อง นอน กอดไว้แน่นๆอย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยนะจ๊ะอย่าปล่อยนะจ๊ะ รู้เรื่องไหมจ๊ะกอดไว้สิกอดไว้แน่นๆนะ เออกอดไว้แน่นๆเลยนะ แดดส่องตา แดดส่องตาหมา อุ้ย พังรถพัง อุ้ยโอ้ยรถน้องเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เป็นที่อะไรเราเออ
มาเร็ว จะถ่ายรูป ออน
มันเบรกไม่ได้
ออนจ๋าหันมาเร็วมา เร็วมา
จะถึงแม่ไหม ไม่ก็ผัดกันบ้างดิคนละสองนาที
เฮ้ย
เอารีบ
จ้องกันนี้
รีบมันสามนาทีนาบีถ่ายรูปแอปเนี่ยเรื่องเยอะ
ไอ้เห็นน้อง
ไม่เป็นไรใหญ่
อะไรอะทำอะไรออน เอาใหม่หันมาใหม่ เรียกน้องเรียกน้องมา
รูปตามแม่ไปให้ทันแล้วเร็ว